สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Bitcoin หน่อยนะ ก็เดี๋ยวภารกิจวันนี้ก็คือ จะขายเหรียญ ดี โอ จี เอส อ่ะ เป็นเหรียญที่ ได้มาใหม่นะ จากการ launch pool launchpad อ่ะ ของ Binance นะ ดองไว้ประมาณเดือนหนึ่งเอ้ยเป็นอาทิตย์ละ ก็ไหนๆดองไว้ก็ขายเลยแล้วกัน ได้ราคา สี่ร้อยกว่าบาท ขายก่อน ขายราคาตลาด ขายหมด sell อะไรวะเนี่ย เยียด เยียดทำไมต้องเยียด confirm ไป เออเอายังไม่ขายเหรอ ขายก่อน บางมันเป็นเหรียญใหม่ไง บางที Binance เขาก็ไม่อยากให้เราขายเนาะ อ่าได้แล้ว โอเค พอได้แล้วยังไงต่อ ก็ไปซื้อเหรียญ ไอ ซี พี นะ ดูที่ราคาเท่าไหร่ ไอ ซี พี ตอนเนี้ย คือเจ็ดบาทก็โอเค ราคาดี ซื้อเลย ซื้อซื้อ ราคาดีด้วยเนี่ย ต้นต้นต้นเดือนมาเนี่ย ซื้อก่อนเลย อ่า แล้วก็แล้วก็ฝาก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 หกเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม เออ เดี๋ยวนี้มันง่ายนะ เวลาจะฝากเหรียญฝากอะไรอ่ะ เพราะว่า เหมือน Binance มันปรับปรุงให้มันดีขึ้นอ่ะ ให้มันเข้าใจผู้ซื้อมากขึ้นอ่ะ ผู้เล่นมากขึ้นอ่ะ confirm เหรียญเสี่ยง ฝากนานจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคเรียบร้อย ก็ไม่ได้ไปดูอะไรนะ ก็ไปแล้ว ก็ ไปแล้วใช่ไหม Product Docking Stake อ่า เรียบร้อย เหมือนยังไม่เออมามาแล้วนี่ไง มาแล้ว นี่ เรียบร้อย ก็ก็เดี๋ยวรอรอรับเงินนะสำหรับ เดี๋ยวรอรับดอกเบี้ยรายวันนะ <laughs> เป็นนักเป็นอะไรนะ เออ วันนี้มาดูบิตคอยหน่อย ฝากเหรียญแล้ววันภารกิจเราเสร็จแล้วนะ บิตคอยทำนายว่ามันจะเป็นยังไงแอดแอดมินว่าเดือนนี้ก็น่าจะลงได้อีกนะ อยากให้มันลงอ่ะ เพราะว่าเดือนที่แล้วมันก็ลงนิดเดียวเองเห็นไหม มันลง ลงนิดเดียวแล้วทำหางด้วย คือลงก่อนแล้วขึ้น ขึ้นไปแล้วก็อาจจะลงมาตอนท้ายๆปลายปลายเดือนอ่ะ เดือนนี้น่าจะลงดีกว่านะ เราว่าให้มันลงดีกว่า อาจจะอาจจะเป็นการลงเดือนสุดท้ายแล้วหรือเปล่าตอนเนี้ยคิดว่านะ เพราะว่า เดือนสิบมันก็เข้าสู่ปลายเดือนแล้วไง เอ้ยปลายปีแล้วไง ปลายปีมันก็น่าจะขึ้นเริ่มขึ้นได้แล้วนะ ปลายปี ปลายปีแอดมินเก็งว่า บิตคอยมันจะขึ้น ก็เดือนเก้าอ่ะอาจจะลงได้อีกเดือนหนึ่ง แล้วก็ดูกราฟอ่ะมันก็มีความเป็นไปได้ มันลงแบบตึมๆอ่ะ ถ้าลงมาให้สวยๆเลยนะ ลงมาสุดทางอ่ะสี่หมื่นห้าจบ เออ เท่านั้นพอ เออแล้ววันนี้เหรียญลงด้วยเห็นไหมเปิดเรียนมาเหรียญลง ถามว่ามันลงเยอะไหมมันก็ลงมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะภาพรวมๆอ่ะไม่เยอะไม่เยอะเหมือนต้นเดือน ต้นเดือน ต้นเดือนแปดอ่ะน่าจะลงเยอะกว่านะตอนนั้นอ่ะ อืม ก็คิดว่าโดยรวมแล้วเดือนเดือนมีนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่บิตคอยคิดว่าคงไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่หรอกไม่ได้ขึ้น ทันทีหรอกคิดว่านะ อาจจะเป็นอีกเดือนหนึ่งอ่ะที่อาจจะลงได้ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้แหละเพราะว่าเราตั้งใจมาทำภารกิจตรงที่ว่าขายเหรียญขายเหรียญที่ได้มาฟรีอ่ะแล้วเอาไปซื้อ ไอ ซี พี ไอ ซี พี แอดมิน คิด ตั้งเป้าหมายไว้นะว่าเป็นเหรียญที่เก็บสะสมมูลค่านะคือคือเวลาจะได้ได้เหรียญใหม่มาเนี่ยจะขายทิ้งแล้วมาซื้อ ไอ ซี พี นะ อยู่ไหนวะ นี่ไง ไอ ซี พี ได้หมื่นหนึ่งละ ได้หมื่นหนึ่งไม่พอต้องมันถ้ามันขึ้นไปสักสองแสนอาจจะขาย <laughs> ตอนนี้หมื่นหนึ่งก็ยังไม่ได้ขายนะ โอเคนาแล้วเดี๋ยวตัดคลิปก่อน เอาแค่นี้ประกันวันนี้